สวัสดีครับ วันนี้มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เป็นปั๊มลมสำหรับ รถยนต์นะครับ เติมลม อาการก็คือ อัดลมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ไม่มีลม มันไม่มีลมออกมานะครับ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าจะซ่อมได้ไหมนะครับ มาลื้อดูกันเลยนะครับ ข้างในกัน อันนี้ผมลื้อมาดูหมดแล้วนะครับ ก็ ดูแล้วอันนี้น่าจะมีปัญหานะครับ ยาง ยางไม่ดีแล้วครับ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องหาซื้ออะไรมาเปลี่ยนครับ ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับตัวนี้ครับ ผมลองแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ อันนี้ใช้เป็นจาระบีขาวนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองมาเทสดูนะว่ามันจะหมุนได้ไหมนะครับ ลองเปิดดูครับ โอเค ลูกสูบทำงานได้ปกตินะครับ โอเค ทดสอบก่อนประกอบกันนะครับ ดูว่าลมได้ไหมนะครับ โอ้ โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ เกวิ่งทุกอย่างปกติ อ่ะเดี๋ยวเราไปเทคของจริงกัน ได้เวลาทดสอบกันนะครับ หลังจาก ซ่อมไปแล้วนะครับ ดูสเกลตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เปิด อืม โอเค อีกสักนิดนึง โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อดูคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ